รู้ไหมข้าวโพดมีกี่ประเภท ประเภทอะไรบ้าง แบ่งยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ช่องรถไถ อิเซกิ เมสซี่ เจพี ที แทรกเตอร์ นะครับ จะมานำเสนอซีรีส์ว่าด้วยเรื่องของข้าวโพดนะครับ โดยตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดนะครับเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของข้าวโพดไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เคยดูนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะ คลิกไปดูกันก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงว่าข้าวโพดเนี่ยครับมีกี่ประเภท มีประเภทอะไรบ้างนะครับ แบ่งยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมกดให้เราช่องเราด้วยนะครับ พร้อมหรือยังชมกันเลย go ข้าวโพดนะครับ เราสามารถจำแนกออกได้เป็นประมาณ สาม แบบนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง แบ่งตามลักษณะของเมล็ดนะครับ สอง แบ่งตามวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ สาม แบ่งตามสภาพอากาศนะ เรามาเริ่มจากที่ข้อแรกกันเลยนะครับ แบ่งตามลักษณะของเมล็ดกันนะครับ โดยเราสามารถนะครับแบ่งได้อีกเป็นเจ็ดชนิดนะครับ ถ้าเราแบ่งตามลักษณะของเมล็ดนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ข้าวโพดหัวแข็งนะครับ มีลักษณะเมล็ดค่อนข้างแข็งนะครับ เมล็ดเรียบกลม ไม่พบส่วนบุ๋มบนเมล็ดนะครับ เพราะมีแป้งชนิดอ่อนอยู่ตรงกลาง แต่ด้านนอกถูกห่อหุ้มด้วยแป้งชนิดแข็งมีปลูกกันมากนะครับ ในเอเชียและอเมริกาใต้นะครับ ข้าวโพดไร่ของคนไทยเนี่ยมีนิยมปลูกกันอยู่นะครับ เป็นชนิดนี้ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ สีเมล็ดอาจจะเป็นสีขาว สีเหลืองหรือสีม่วงได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีสีได้หลากหลายนะครับ เป็นแบ่งไปตามชนิดพันธุ์ของมันนะสองนะครับ ข้าวโพดหัวบุ๋มนะครับ หรือว่า dent corn นะครับ เป็นข้าวโพดที่มีเมล็ดด้านบนมีรอยบุบนะครับ เนื่องจากส่วนบนเป็นแป้งชนิดอ่อนนะ และด้านข้างเป็นแป้งชนิดแข็งนะครับ เมื่อตากให้แห้งส่วนที่เป็นแป้งอ่อนเนี่ยจะยุบตัวนะครับ ก่อให้เกิดลักษณะหัวบุบลงมานะครับ เมื่อตากเมล็ดให้แห้งนะครับ ขนาดของลำต้นนะครับ ความสูงเหมือนข้าวไร่ทั่วๆไปนะครับ สีของเมล็ดอาจจะเป็นสีขาว สีเหลือง หรือสีอื่นๆแล้วแต่พันธุ์นะครับ นิยมปลูกกันมากๆนะครับ ในสหรัฐอเมริกานะ แบบที่สามนะครับ ข้าวโพดหวานนะ หรือ sweet corn นะครับ เมื่อเมล็ดเนี่ยครับ แก่เหี่ยวย่นนะครับ จะมียีนแฝงที่ทำหน้าที่เปลี่ยนน้ำตาลเป็นแป้งช้าๆนะครับ ฝักที่มีน้ำตาลมากๆเนี่ย จะทำให้มีรสหวานนะครับ เป็นข้าวโพดที่นิยมรับประทานกันมากนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนในโลกนะ ส่วนใหญ่จะทำมาจากการต้มนะครับ แล้วก็มาทานกันนะครับสี่นะครับ ข้าวโพดคั่วนะ หรือป๊อปคอร์นนั่นเองนะครับ ลักษณะเหมือนนะครับ เหมือนข้าวโพดหัวแข็งนะครับ หรือ flint corn นะครับ corn นะ flint corn แต่มีเมล็ดเล็กนะครับ มีเยื่อหุ้มเมล็ดหนาและเหนียว เมล็ดมีความชื้นอยู่ภายในพอสมควรเลยนะครับ เมื่อเวลามาคั่วเนี่ย เมล็ดได้รับความร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดแรงดันนะครับ แล้วก็ระเบิดมาเป็นป๊อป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 ก็เลยเรียกว่าป๊อปคอร์นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวป๊อปคอร์นเนี่ยแบ่งออกได้เป็นสองชนิดนะครับ นั่นคือหนึ่ง rice popcorn นะครับ คือลักษณะเมล็ดแหลมนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับเป็น pearl popcorn นะครับ ลักษณะเม็ดเป็นเมล็ดกลมนะ ข้อห้านะครับข้าวโพดข้าวเหนียวนะ waxy corn นะครับ อันนี้ผมชอบมากๆนะครับบางคนก็อาจจะไม่ทราบนะคือ มันจะลักษณะกินเข้าไปมันจะคล้ายๆข้าวเหนียวครับมันจะเหนียวๆหน่อยนะเมล็ดเนี่ยครับมีแป้งอ่อนคล้ายแป้งมันสำปะหลังนะครับนิยมปลูกเพื่อรับประทาน ฝักสดคล้ายข้าวโพดหวานนะครับแม้จะไม่หวานมากนะ แต่เมล็ดมันจะนิ่มนะครับรสอร่อยไม่ติดฟันเมล็ดมีสีต่างๆกันนะครับเหลืองขาวส้มม่วงหรือมีหลายสีในฝักเดียวก็มีนะครับ หกนะครับข้าวโพดแป้ง ข้าวโพดแป้งนะครับประกอบด้วยแป้งอ่อนเกือบทั้งหมดนะครับเมื่อเมล็ดแห้งอ่ะจะเหมือนข้าวโพดหัวแข็งนะครับ เมล็ดมีหลายสีเช่นขาวขุ่นๆหรือมีเหลืองปนหน่อยๆนะครับหรือสีน้ำเงินคล้ำหรือมีทั้งสีขาวและสีน้ำเงินคล้ำในฝักเดียวกันเนื่องจากสายพันธุ์นะครับพวกที่มีเมล็ดสีคล้ำเนี่ยและพวกกลายพันธุ์เนี่ย จะเขาจะเรียกว่าข้าวโพดอินเดียแดงนะครับหรือเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่าเป็นข้าวโพดพื้นเมืองนะครับพวกข้าวโพดที่สีคล้ำเนี่ยจะมีไนอาซีนสูงกว่าข้าวโพดที่มีลักษณะสีขาวนะครับนิยมปลูกในอเมริกาใต้อเมริกากลางและสหรัฐอเมริกานะครับชาวอินเดียแดงนะครับนิยมปลูกเพื่อไว้รับประทานเป็นอาหารนะครับ เจ็ดนะครับข้าวโพดป่านะครับหรือป๊อปคอร์นใกล้เคียงกับพันธุ์ข้าวโพดพันธุ์ป่านะครับมีลำต้นและฝักเล็กกว่าข้าวโพดธรรมดานะเมล็ดนะครับค่อนข้างเล็กๆเท่ากับเมล็ดข้าวโพดที่มีเปลือกขั้วเปลือกหุ้มอยู่ทุกเมล็ดและยังมีเปลือกหุ้มอีกชั้นหนึ่งเหมือนข้าวโพดธรรมดาทั่วไปเมล็ดมีลักษณะต่างๆกันนะครับข้าวโพดชนิดนี้ไม่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับปลูกไว้เพื่อศึกษาเท่านั้นนะครับก็อยู่ในป่าธรรมดาเนาะไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมล่ะอ่ะจำแนกแบบที่สองนะครับจำแนกตามวัตถุประสงค์ของการใช้ประโยชน์นะ หนึ่งใช้เมล็ดสุกแก่นะครับเป็นข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวเมล็ดแก่มาใช้ประโยชน์เพื่อบริโภคทั้งมนุษย์หรือสัตว์นะครับหรือใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตแป้งหรือน้ำมันนะ สองใช้บริโภคฝักสดคือข้าวโพดที่ปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวฝักที่ยังอ่อนหรือเมล็ดที่ยังไม่ได้แก่นะครับไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้แก่พวกข้าวโพดฝักอ่อนข้าวโพดหวานและข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ สามใช้เป็นพืชอาหารสัตว์ คือข้าวโพดกลุ่มนี้นะครับเป็นข้าวโพดที่ปลูกแล้วตัดต้นในระยะก่อนแก่นะครับเพื่อทำข้าวโพดทั้งต้นทั้งใบทำหญ้าสดหรือหญ้าหมักหรือว่าหญ้าแห้งนะครับพวกนี้ก็อาจจะเป็นที่สัตว์ฉอบข้าวโพดนะครับทั้งต้นไปเลยเพื่อเป็นอาหารไปหมักเป็นอาหารวัวก็ได้นะครับหรือเป็นอาหารสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะครับทำให้ได้คุณประโยชน์อีกแบบหนึ่งนะครับ สี่ ใช้ฝักสำหรับประดับนะครับ งงใช่ไหมล่ะก็คือข้าวโพดไอ้พวกนี้นะครับก็จะมีเมล็ดบนฝักเดียวกันนะครับมีหลายสีเนื่องจากมีการสะสมของพิกเมนต์นะครับที่แตกต่างกันเช่นข้าวโพดแฟนซีข้าวโพดอัญมณีนะเขาจะนำพวกข้าวโพดพวกนี้ครับมาประดับตามฟาร์มก็ได้นะครับเพื่อเป็นการตกแต่งหรือประดับตามตามฟาร์มตัวเองหรือว่าจัด สวนหรือจัดอะไรให้มันสวยงามได้นะครับนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะในการจัดนะเนาะในการแบ่งของประเภทของข้าวโพดนะครับ แบบที่สาม จำแนกที่สามนะครับหรือว่าจำแนกแบบสุดท้ายนะก็คือจำแนกตามเขตอุณหภูมิ หนึ่ง ข้าวโพดในเขตอบอุ่นนะครับข้าวโพดชนิดนี้เจริญเติบโตได้ดีในเขตเส้นรุ้งระหว่าง สามสิบ องศาเหนือและใต้นะครับอุณหภูมิอากาศในฤดูปลูกค่อนข้างต่ำนะครับและได้รับแสงแดดในช่วงเช้าข้าวโพดกลุ่มนี้นะครับได้แก่ข้าวโพดที่ปลูกในสหรัฐอเมริกายุโรปและจีนนะ สอง ข้าวโพดในกึ่งเขตร้อนชื้นนะครับเป็นข้าวโพดที่ปลูกอยู่ในระหว่างเส้นรุ้ง ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเหนือและใต้นะครับอุณหภูมิสูงไม่มากนักนะในกลุ่มจำพวกนี้นะครับ สาม ข้าวโพดในเขตร้อนนะครับ เป็นข้าวโพดที่ปลูกในบริเวณตั้งแต่เส้นศูนย์สูตรจนถึงเส้นรุ้งที่ ยี่สิบสอง องศาเหนือและใต้นะครับบริเวณที่ปลูกนะครับข้าวโพดชนิดนี้ได้แก่พวกแอฟริกานะครับอเมริกาใต้แล้วก็เอเชียหรือบ้านเรานี่แหละครับก็อยู่ในเขตพวกนี้นะก็เป็นเขตข้าวโพดในเขตในโซนร้อนนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็คืออยู่ในเขตบ้านเรานั่นเอง เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย